สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการผู้หญิงคนเก่งค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือ เอ ไอ ที ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนเก่งของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ เธอเป็นอาจารย์สอนที่มากด้วยความสามารถค่ะ อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เธอยังอุทิศเวลาส่วนตัวค่ะ เพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ แต่จะเป็นอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเธอกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับผู้หญิงคนเก่งของเราในสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ดรกัณวี กนิษฐพงศ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์โบนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะอาจารย์โบคะอ่าม่อมอยากเริ่มต้นถามว่าตอนนี้ทำอะไรบ้าง ทราบว่าสอนที่นี่ด้วยใช่ไหมที่
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ก็เอ่อหน้าที่หลักๆก็เป็นอาจารย์ประจำนะคะอยู่ภาควิชาวิศวกรรมขนส่ง
เอไอ ที ค่ะ ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีของสถาบัน เอ ไอ ที นะคะ
อือฮึ
แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ที่สอนเนี่ยเข้าใจเป็นวิศวกรรมโยธาหรือว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นวิศวกรรมโยธาแต่ว่าเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมขนส่งนะคะ
โอเค
ส่วนวิชาที่สอนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องวิชาที่เกี่ยวกับการออกแบบถนน
ค่ะ
การสร้างถนน
ค่ะ
การทำถนนนะคะก็คือจะเน้นถนนเป็นหลัก
แล้วก็ที่ศูนย์ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุล่ะคะ
ส่วนศูนย์วิจัยอุบัติเหตุเราจะทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทางด้านความปลอดภัยบนท้องถนน
ค่ะ
หรือว่าที่เราเรียกว่า road safety traffic safety อะไรพวกนี้ค่ะเพื่อที่จะเป้าหมายเพื่อจะลดปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนในประเทศไทยค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือไม่ได้เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุจากคนอย่างเดียวจาก infrastructure ด้วยถูกไหม
จริงๆแล้วอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นจากทั้งคนรถแล้วก็ถนน
ค่ะ ถนนค่ะ
เราดูหลักๆแล้วเนี่ยเราดูทั้งระบบเลยจะแก้ปัญหาที่คนยังไงรถยังไงแล้วก็ถนนยังไงแต่ว่าความเชี่ยวชาญเราเนี่ยจะเชี่ยวชาญทางด้านถนนค่อนข้างมากค่ะ
อืม อือหือ อืม อ๋อ ค่ะ อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมาทำตรงนี้หรือว่าเรียนมาทางวิศวะมาทั้งชีวิตคะเพราะว่านะคิดถึงผู้หญิงส่วนใหญ่ตอนเด็กๆ
อืม
คงน้อยมากที่อยากจะมาเรียนวิศวกรรมโยธาแล้วก็
อืม อ๋อ
แล้วก็ follow up จนแบบเรียนจบอะค่ะปริญญาเอกอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเริ่มเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีนะคะวิศวะโยธาที่จุฬานะคะซึ่งตอนนั้นพอเรียนจบแล้วแล้วกำลังจะไปต่อโทก็คิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนสายดีหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
จะต่อทางด้านโยธาต่อแต่เราคิดมาแล้วเราชอบทางด้านเทคนิคนะคะทางด้านก่อสร้างอันนี้เราจะชอบเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปต่อทางด้านสาย
อืม ค่ะ
construction management
อื
แล้วก็เลยต่อรู้สึกว่าอยากที่จะมี specialize ด้านใดด้านหนึ่ง
ด้านไหนนั่นค่ะ
ก็คือจะเป็นเรื่องถนนนะคะก็เลยเลือกไปเรียนต่อปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมทางถนนค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ได้ มีส่วนช่วยในการสร้างถนนในในประเทศที่ไหนบ้างยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็จริงๆแล้วงานที่ทำหลักๆอยู่ตอนนี้นะคะเริ่มแรกตอนที่จบมาใหม่ๆเนี่ยจะดูในเรื่องของการพัฒนาพวก
ค่ะ อืม
วัสดุที่เอามาใช้ในการทำถนน
ค่ะ
ให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นตอนนี้ที่จบมาเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านยางมะตอย
อืม อ่าฮะ
ก็คือที่เราเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า asphalt
ค่ะ
ถนนที่บ้านเราวิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยแหละค่ะส่วนใหญ่เป็นยางมะตอยทั้งนั้นเลย
อืม
เราก็ทำงานวิจัยทำยังไงให้ถนนยางมะตอยเนี่ยมีคุณภาพที่ดีใช้งานทนทานได้นานๆไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่พอมาทำงานปุ๊บ มันก็เลยต้องมีการขยายความเชี่ยวชาญก็บังเอิญได้มาเป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยที่นี่
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องทำงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้าน อุบัติเหตุทางถนนด้วย
อืม
แล้วพอเข้ามาทำงานวิจัยทางด้านนี้เนี่ยก็รู้ว่าบ้านเราเนี่ยปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยค่อนข้างมาก
อืม
อาจจะไม่มีใครทราบว่าปีหนึ่งเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน
ปีหนึ่งอืม
ใช่ค่ะมันเป็นปัญหาหลักแล้วดูเหมือนว่าคนจะตายมากขึ้นเรื่อยๆจากอุบัติเหตุทางถนนก็เลยเริ่มสนใจทางด้านนี้
ค่ะ อืม
พอรู้สึกว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์
ต่อสังคมด้วย
ได้ช่วยเหลือชีวิตคนด้วยใช่ค่ะ
อืม คิดว่ามาถูกทางแล้วหรือยังคะสิ่งที่เรียนมาตั้งแต่ ปริญญาตรีเลยเคยแบบลุกย้อนไปแล้วก็
อืม ก็จริงๆแล้วพอทำมาเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ไม่ได้สนุกหรือไม่ได้ชอบเท่าไหร่นักนะคะแต่พอทำมาเรื่อยๆเนี่ยพอเริ่มรู้สึกว่าเออเราทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ด้วยการมาทำงานณตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึก ภูมิใจ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มสนุกกับมันแล้วเราก็เห็นได้จริงๆด้วยว่างานที่เราทำเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้จริงๆค่ะ
อือฮึ ทางที่บ้านคิดยังไงคะอาจารย์แบบมาทำทางนี้วิศวกรรม
ก็ตอนแรกเขาก็ชอบนะคะก็คือที่บ้านก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านก่อสร้างอยู่ด้วยแต่เขาจะเป็นก่อสร้างตึกแต่เราเรียนไปเรื่อยๆเรากลายเป็นก่อสร้างถนน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทางที่บ้านเขาก็เห็นด้วยแล้วก็
ค่ะ
พอเขามาเห็นงานที่เราทำอยู่ตอนนี้เห็นผลงานเนี่ยเขาก็ภูมิใจใช่ค่ะ
ภูมิใจ อืมค่ะแล้ว ถามนิดนึงค่ะตอนที่เรียนเนี่ยรุ่นอาจารย์ในคณะวิศวกรรมอย่างอย่างที่ที่ที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีผู้หญิงเยอะไหมในคณะ
น้อยมาก
น้อยประมาณ
ค่ะถ้าโยธาแล้วเชี่ยวชาญทางด้านถนนเนี่ยตอนนั้นก็คือมีอยู่คนเดียว
ค่ะ มีคนเดียวคืออาจารย์เอง
ใช่ค่ะถ้าที่อเมริกาเนี่ยทั้งแลบเนี่ยจะมีผู้หญิงอยู่คนเดียว
โอ้โหคืออาจารย์เองใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องทำงานทุกอย่างเหมือนผู้ชายหมดไม่มีใครมาช่วย
อืมค่ะ
พอยิ่งอยู่ที่นู่นด้วยมันจะไม่เหมือนกับเรียนเมืองไทย
ต้องทำอะไรบ้างคะทุกอย่างเนี่ยตั้ง
โอ้ตอนนั้นต้องทำแลบต้องทดสอบ
ค่ะ อือหือ
ถนนเองต้องขนอุปกรณ์ไปที่ไซต์ขับรถกระบะไปเอง
อื
แล้วก็ปิดถนนนายช่างเขาก็ปิดถนนให้ก็เป็นฝรั่งตัวใหญ่มานั่งปิดถนนให้แต่เขาก็ไม่ช่วยอะไรเลย
ม ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
เราแบกของทุกอย่างลงไปเจาะขุดไอ้ก้อนตัวอย่างมาจากผิวถนนก็ต้องทำเอง
ค่ะ ทำไมหมดเลย
ทุกอย่างทำเองหมดเลยก็คือต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ
ชอบไหมคะตอนนั้น
ก็สนุกดีนะคะใช่ค่ะ
สนุกดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะถือว่าอะไรเป็นความท้าทายที่สุดในในการทำงานประเภทนี้ทางด้านนี้ตอนนี้เลย
อ่าตอนนี้เนี่ยความท้าทายก็คือทำยังไงให้ผลงานวิจัยที่เราทำออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถเอาไปนำไปใช้ได้จริง
อืม
และสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอันนี้เนี่ยถ้าเราทำได้สามารถทำสำเร็จแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เห็นผลที่เกิดขึ้นแล้วนำไปสู่ประโยชน์ต่อคนไทยได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
จะรู้สึกภูมิใจมากนะคะ
ก็คืออันนี้
ซึ่งก็มีบางอย่างที่ตอนนี้สำเร็จมาบ้างแล้วบางอย่างก็ยังไม่สำเร็จก็ต้องพยายามต่อไป
ค่ะ ก็คือต้องวิจัยไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะใช่
อุปสรรคมีอะไรบ้างไหมคะในในการทำงานประเภทนี้ส่วนใหญ่
ก็จะมีความมีเกิดการท้อบ้างเป็นบางครั้งนะคะเรื่องเหนื่อยเรื่องเวลาพบปัญหาก็บางครั้งเราก็เกิดการท้อรู้สึกว่าเออทำไมเราต้องอ่ามาทำงานณจุดๆนี้ด้วยเราสอนหนังสืออย่างเดียว
อืม อือหือ อือหือ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอใช่ก็สอนหนังสือไปวันๆก็มีความสุขดีทำไมเราต้องหาเรื่องไปหางาน
<laughs> ค่ะ
วิจัยต่างๆมาทำให้เยอะมากขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นความท้อที่เกิดขึ้นในบางครั้งแต่สุด
ค่ะ แล้วอาจารย์ผ่านมันมามาได้ยังไงคะ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยค่ะคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราทำประโยชน์ได้
ค่ะ
บ้างดีกว่าเป็นอาจารย์อยู่เฉยๆก็เป็นอาจารย์ก็ทำประโยชน์ได้ในส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับชาติบ้านเมืองได้มากกว่านี้มันก็จะรู้สึกภูมิใจมากขึ้นนะคะก็ยังเออฝ่าฟันมาได้
อืม ส่วนหนึ่งค่ะ ค่ะ อ่าการที่ได้ไปรวมเวลาใช้เวลาทั้งหมดที่ที่ที่สหรัฐประมาณกี่ปีคะในจนจบปริญญาเอก
อยู่ ค่ะอยู่ที่นู่นทั้งหมดแปดปีค่ะค่ะ
แปดปี ก็นานนะคะพอสมควรอาจารย์คิดว่าอาจารย์ได้เรียนรู้ได้อะไรมาบ้างจากที่นู่น
อืม โอ้ได้เยอะมากค่ะจริงๆแล้วเรียนเนี่ยเรียนนานเรียนค่อนข้างนานยิ่งปริญญาเอกเนี่ยอย่างเดียวหกปี
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งก็ถ้าบอกใครเขาจะบอกโอ้ทำไมเรียนนานจังแต่เรารู้สึกว่ารู้สึกดีที่เราได้เรียนนานๆ
ค่ะ อืม
เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ไปอยู่ที่นู่นนานๆและมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับคนต่างชาติคนอเมริกันเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
เราและยิ่งเป็นช่วงที่เราเวลาเราเป็นนักเรียนด้วยมันก็ต้องพยายามตักตวงหาประสบการณ์
ค่ะ
หาความรู้ให้ได้มากที่สุด แล้วเรามีโอกาสได้เรียนกับ professor ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เราก็รู้สึกอยากอยู่กับเขานานๆได้ซึมซับได้ ได้ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากเขาให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะอ่า ตอนนั้นทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตอนนั้นทำอะไรคะ
ก็คือได้รับทุนเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะคะ
ค่ะ
research assistant อยู่ที่นู่นแล้วก็ได้เป็น teaching assistant ด้วยก็คือช่วยสอน
อือฮึ อือฮึ
ก็คือต้องทำทั้งงานวิจัยต้องช่วยสอนด้วยแล้วก็ทำ thesis ด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยอยู่เองใช่ไหมคะใช้ชีวิตอยู่เองครอบครัวอยู่ที่นี่หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นอยู่เองค่ะ
ค่ะเราได้มาเยี่ยมบ้านบ่อยไหมคะ
ก็กลับบ้านทุกสองปีค่ะประมาณสองปีกลับครั้งหนึ่งใช่เพราะมันจะไม่ค่อยมีเวลาให้กลับเพราะเขาจะมีงานทำตลอดค่ะ
อืมก็นานนะคะ ค่ะ โอเคไหมคะคิดถึงบ้านไหมหรือว่าแหมก็ต้องคิดถึงอยู่แล้วเนาะ
ก็คิดถึงบ้านใช่แต่ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่เรื่อยๆคุยกันเกือบทุกอาทิตย์สองทุกอาทิตย์ทุกสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าสิ่งที่ไปเรียนรู้จากที่นู่นที่ที่คิดว่ามันแตกต่างจากจากเด็กบ้านเราในเรื่องของแวดล้อมในในมหาลัยหรือการเรียนอาจารย์คิดว่าเป็นอะไร
ค่ะ ก็อยู่ที่นู่นเนี่ยค่อนข้างถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ค่อนข้างอิสระ
อืม
คืออาจารย์เขาจะไม่ค่อยมาจ้ำจี้จ้ำไชมาก
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยว่าเราเนี่ยจะมีความตั้งใจในการทำงานขยันทำงานมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ ค่ะ
คือดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมามาตามตัว
อืม
หรือมาจิกอะไรอยู่ตลอดเวลาคือเขาจะให้เราไปทำงานเสร็จแล้วก็พอได้ผลงานมา มารายงานเขา แล้วก็มาคุยกับเขา
อืม
ก็รู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
คือเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยได้ได้ค่อนข้างเยอะมากจาก
อืม ค่ะ
ตอนที่อยู่ที่นู่น
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาคุยกับอาจารย์ต่อนะคะถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเธอค่ะแล้วก็ผลงานของเธอค่ะพักกันสักครู่ค่ะ อยากให้พูดถึงห้องนี้หน่อยมันคืออะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ห้องนี้เราเรียกว่าเป็น Highway Engineering Laboratory นะคะก็ซึ่งจริงๆแล้วใช้ในงานวิจัยเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการ ทดสอบวัสดุที่ได้มาจากถนน
อืม
แล้วก็ทดสอบวัสดุที่เหมือนว่าจะเอาไปทำถนนเนี่ยก็คือทดสอบที่ห้องนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ